สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วครับกับร้านปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยานะครับแต่วันนี้ครับคุณลูกค้าพามาชมเป็นเขาเรียกว่ากรณีพิเศษนะครับเป็นบริษัทในเครือกันนะครับเป็นปัญญาเฟอร์นิเจอร์มุกนะครับเป็นจำหน่ายเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์มุกนะครับเฟอร์นิเจอร์ ฝังมุกนะครับเฟอร์นิเจอร์งาน สไตล์จีนครับอย่างที่เห็นตรงหน้าเลยครับคุณลูกค้าวันนี้ผมเลยขออนุญาตนะครับพาคุณลูกค้าหรือว่าแฟนเพจแฟน YouTube นะครับของปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยาทุกท่านเลยนะครับพามาชมกันนิดนึงเผื่อท่านใดสนใจนะครับหรือว่ามีพรรคพวกเพื่อนบ้านพี่ป้าน้าอานะครับสนใจใน ตัวงานเฟอร์นิเจอร์มุกนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยหรือว่าฝากเป็นอีกหนึ่งผลงานนะครับฝากกับลูกค้าด้วยนะครับวันนี้ครับพามาชมเป็นชุดรับแขกมุกนะครับ9ชิ้นสมบูรณ์ครบชุดเลยนะครับ ก็จะประกอบด้วยนะครับตัวยาว2ตัวครับ1ตัว2ตัวครับคุณลูกค้าบวกกับตัวนั่งอีก4ตัวนะครับเป็น6ตัวตัวกลางเป็น7ตัวนะครับแล้วก็ตัวเทียบ8 9ตัวครบชุดครับ1ชุดจะประกอบด้วยกันถึง9ชิ้นครับแบบนี้เลยชุดใหญ่นะครับเป็นงานเขาเรียกว่างานเก่านะครับโบราณแล้วก็ตัวนี้เรามา renovate นะครับลอกสีใหม่ขูดมุกใหม่ทำสีใหม่หมดเลยต้องเรียนว่าเป็นของมือ2เหมือนใหม่พร้อมใช้งานเปรียบเหมือนของมือหนึ่งเลยคุณลูกค้าครับท่านใดที่กำลังมองหาโต๊ะมุกนะครับชุดรับแขกมุกสวยๆสักชุดหนึ่งพร้อมใช้งานตั้งโชว์ได้เลยชุดนี้ไม่ควรพลาดครับเพราะว่าทางร้านเรานะครับจัดการ renovate จัดการทำให้ใหม่หมดเลยครับ แข็งแรงทนทานครับแล้วไม้นะครับค่อนข้างหนาเลยนะครับรุ่นนี้ ฝั่งมุกก็ตัวใหญ่ฝั่งด้านหลังนะครับตรงกลางก็ไม่มีนะครับตรงนี้ ตัวกลางประมาณนี้ครับเบื้องต้นก่อนคุณลูกค้าคร่าวๆนะครับความลึกภายในนะฮะนั่งภายในความลึกเนี่ยอยู่ประมาณ45เซนความยาวประมาณ1.20 เมตรครับตัวยาวนะครับตัวนั่งลึกอยู่ประมาณ45เช่นกันกว้างอยู่60เซนนะครับ ตัวยาวตัวกลางขออภัยคุณลูกค้าตัวกลางกว้าง50ยาวเมตร ประมาณเมตร56เซนครับเมตร1เมตร5เซน1เมตร6เซนโดยประมาณนะครับแล้วก็ฝังมุกเต็มๆมุกละเอียดแล้วก็มุกสมบูรณ์นะครับคุณลูกค้า ลูกค้าลองสังเกตนะครับภายใน มุกนะครับตัวนี้จะเป็นมุกไฟนะครับ จะสะท้อนเล่นไฟอย่างที่เห็นอยู่ในคลิปเลยนะครับคุณลูกค้า ประมาณนี้ครับท่านใดสนใจนะครับติดต่อสอบถามมาทางเพจร้านเราได้เลยนะครับทั้งปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้แล้วก็ปัญญาเฟอร์นิเจอร์มุกได้เลยนะฮะ ชุดนี้นะครับเต็มชุดแบบนี้ราคาหน้าร้านนะครับอยู่ที่ 169,000 บาทครับ9ชิ้นครบแบบนี้เลยนะฮะท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาที่ร้านได้เลยครับตอนนี้มีหน้าร้านอยู่แค่1ชุดครับพร้อมจัดส่งให้เลยนะครับและที่สำคัญคุณลูกค้านิดนึงด้านหลังก็มีฝังด้วยนะฝังมุกด้วยนะครับนี่ครับด้านหลังของตัวนั่งอันนี้ด้านหลังของตัวยาวครับคุณลูกค้าก็ฝัง3อันเหมือนกันนะครับ ไม้ดีครับตัวนี้แล้วก็งานสมบูรณ์มากๆนะครับ ต้องบอกว่าเป็นชุดรับแขกอีกหนึ่งชุดเลยที่งานสมบูรณ์มากนะครับท่านใดมองหาอยู่ไม่ควรพลาดครับหรือว่าอยากจะได้ไปสะสมนะครับวันข้างหน้ามีมูลค่าเพิ่มแน่นอนครับคุณลูกค้าการันตีเลยนะครับวันนี้ซื้อในราคานี้ไปนะครับวันข้างหน้าผ่านไปสัก5 ปี 10 ปีเนี่ยราคาขยับขึ้นแน่นอนนะครับเปรียบเหมือนเป็นสมบัติ เก็บสะสมได้เลยครับคุณลูกค้าหรือว่า พูดกันง่ายๆตามภาษาชาวบ้านเราไปประดับบารมีได้ครับคุณลูกค้าตกแต่งบ้านนะครับก็แขกไปใครมาก็อลังการหน่อยครับ ประมาณนี้ครับฝากด้วยครับปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้นะครับอยุธยาแล้วก็ในเครือของเราปัญญาเฟอร์นิเจอร์มุกนะครับก็ฝากด้วยครับทั้ง2เพจเลยวันนี้ก็ประมาณนี้ครับคุณลูกค้าต้องขออภัยด้วยนะครับท่านใดที่รอเฟอร์นิเจอร์ไม้สักอยู่นะครับเดี๋ยวพามารีวิวรอบหน้าครับวันนี้พาแถมนิดนึงนะพามาชมเฟอร์นิเจอร์มุกกันนิดนึง ก็ฝากด้วยครับอย่างไรอย่างที่ผมเรียนไปใครต้องการก็มาได้เลยครับร้านเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ครับ ประมาณนี้ครับวันนี้ผมก็ขอตัวลาท่านไปก่อนแล้วกันนะผมนะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับก่อนจากกันไปเช่นเคยครับขอให้ท่านมีความสุขครับผมร่างกายแข็งแรงครับที่สำคัญเลยร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านเลยครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาท่านไปก่อนครับผมสวัสดีครับ